บทที่ สี่สิบสาม อาชีข้าขอโทษ จีเจิงกลับมาหาเทียนชีด้วยดวงตาแดงก่ำเมื่อเทียนชีเห็นใบหน้าข้างขวาของจีเจิ้งบวมเป่งมีรอยนิ้วมือห้านิ้วปรากฏชัดก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นี่นี่เป็นฝีมือของเขาหรือ จีเจิงไม่ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเขานั่งลงบนเก้าอี้พร้อมกับก้มหน้า เขารู้เรื่องหมดแล้ว เทียนชีได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกผิดยิ่งกว่าเดิม ข้าขอโทษล้วนเป็นความผิดของข้าที่ทำให้ท่านต้องเป็นเช่นนี้ ท่านทายาสักหน่อยดีหรือไม่ จีเจิงส่ายหน้า ไม่เป็นไรข้าไม่เสียใจที่ทำเช่นนี้ เพียงแต่ว่าข้าเสียใจที่ไม่ได้ช่วยให้เจ้าหนีออกจากวังหลวงตั้งแต่แรก ตอนนี้รอบเมืองหลวงล้วนมีกำลังทหารแน่นหนา ข้าไม่สามารถส่งเจ้าออกนอกเมืองไปได้ เสด็จพี่ยังใช้มารดาของข้ามาบีบบังคับข้าอีก เขาไม่ยอมให้ข้ากับเจ้าคบหากัน มารดาของท่านไม่ใช่ว่านาง นางจากโลกนี้ไปแล้ว แต่แล้วอย่างไรเล่าแม้แต่คนตายเขาก็ยังไม่ยอมละเว้น มุมปากของจี้เจิ้งยกขึ้นเล็กน้อยอย่างดูแคลนแต่แววตาคล้ายถูกบดบังเอาไว้ด้วยหมอกหนาเถียนชีเข้าใจทันที จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรข้ากลับไปวังหลวงเองดีกว่าไม่ควรทำให้ท่านลำบากเช่นนี้เลย จีเจิ้งหลับตาลงอย่างเจ็บปวดอาชี ข้าอยากบอกให้เจ้ารู้เอาไว้ ข้าสามารถทำทุกอย่างเพื่อเจ้าได้ แต่ว่าเสด็จแม่ ข้ารู้ข้าเข้าใจ เถียนชีรีบพูดขึ้นข้ากลับไปเองดีกว่าท่านวางใจเถิดข้าจะกลับไปทูลฝ่าบาทให้เข้าใจเองไม่ว่าเขาจะลงโทษอย่างไรข้าก็ยอมทั้งสิ้นขอแค่ไม่ดึงท่านมาลำบากไปด้วย ข้าขอโทษ อาชี ขอโทษจริงๆ จี้เจิ้งดึงตัวเถียนชีเข้าไปกอดพลางพร่ำบอกกับนาง ข้าขอโทษ เถียนชีชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ผลักออกเพียงแต่ลูบหลังเขาเบาๆพร้อมกับพูดปลอบโยน เย็นวันนั้นจี้เจิ้งพาเถียนชีเข้าวังหลวงสีหน้าของจี้เจิ้งเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาเมื่อเดินมาถึงตำหนักเฉียนชิงเขาก็หยุดแล้วก้มหน้ามองสบตาเถียนชีพร้อมกับกระซิบ จำเรื่องที่ข้ากำชับเจ้าเอาไว้ให้ดีล่ะ เถียนชีพยักหน้ารับตอบอย่างจริงจังจี้เจิ้งกำชับนางว่าอย่าให้ฮ่องเต้รู้ว่านางเป็นสตรีเป็นอันขาดมิเช่นนั้นนางต้องตายทั้งเป็นอย่างแน่นอนอันที่จริงเรื่องนี้จี้เจิ้งไม่จำเป็นต้องบอกเถียนชีก็รู้ดีอยู่แล้วนางเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและรู้สึกผิดของจี้เจิ้งจึงพูดกับเขา ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ขอบคุณท่านจริงๆแล้วก็ขอโทษด้วย จี้เจิ้งยิ้มอย่างขมขื่น เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดเช่นนี้ ดูแลตนเองให้ดี หวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่ข้าจะสามารถพาเจ้าออกจากวังหลวงได้อย่างสง่าผ่าเผย ฮึม เถียนชีพูดพลางหันไปมองตำหนักเฉียนชิง คืนนี้ท้องนภามืดสนิทมีเพียงแสงริบหรี่จากดวงดาวทำให้ตำหนักดูมืดมิดน่าเกรงขามยิ่งขึ้นแสงไฟจากโคมไฟสีแดงที่เรียงรายอยู่สองข้างทางด้านหน้าตำหนักส่องสว่างจนเห็นลายและสีสันอันงดงามของไม้แกะสลักตามผนังและชายคาของตำหนักได้อย่างชัดเจนเมื่อมองจากที่ไกลๆแสงสว่างลำไรเหล่านั้นดูคล้ายกับไข่มุกราตรีที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก ท่ามกลางไข่มุกราตรีมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่เขามีเส้นผมยาวสลวยสีดำสนิทสวมชุดคลุมมังกรสีทองยืนเด่นตระหง่านอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดเนื่องจากพวกเขาอยู่ห่างกันเกินไปจึงไม่เห็นสีหน้าในตอนนี้เป็นเช่นไร จีเจิงไม่อยากพบหน้าจี้เหิงเขาจึงไม่สนใจพิธีรีตองเมื่อเดินมาถึงตรงนี้ก็บอกลาเทียนชีแล้วหันหลังกลับออกไปทันทีเทียนชีจำต้องผากหน้าเดินไปหาจี้เหิงคนเดียวเมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็คุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกับพูดเสียงเบา ฝ่าบาทบ่าวผิดไปแล้ว จี้เหิงยืนเอามือไพล่หลังแต่มือกลับกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวทำให้ไปโดนบาดแผลกลางฝ่ามือเขารู้สึกเจ็บแต่เก็บความรู้สึกเอาไว้คำพูดมากมายที่คิดจะพูดเมื่อเจอกับเทียนชีกลับไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมาแม้แต่คำเดียวเขารู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมในการพูดคุย จึงพูดเสียงขรึม ตามเจ้นมา เทียนชีลุกขึ้นแล้วเดินตามเขาไปโดยดีเมื่อทั้งสองคนมาถึงตำหนักชั้นในคนที่อยู่ด้านนอกก็ปิดประตูให้อย่างรู้งานตอนนี้ภายในตำหนักอันกว้างใหญ่มีเพียงแค่พวกเขาสองคนจี้เหิงอยู่ตรงหน้าบัลลังก์มังกรด้านหลังมีป้ายไม้สลักทองคำขนาดใหญ่เขียนเอาไว้ว่าซื่อสัตย์ยุติธรรมเขามองเทียนชีด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ อธิบายมา เทียนชีรู้สึกว่าบรรยากาศภายในห้องดูเคร่งเครียดเกินไปน้ำเสียงของฮ่องเต้ก็เย็นชาแข็งกระด้างผิดปกติจนรู้สึกกลัวแต่ก็พยายามพูดสิ่งที่เตรียมเอาไว้ออกมาอย่างครบถ้วน วันนั้นขณะที่บ่าวกำลังเดินทางกลับวังหลวงได้บังเอิญพบกับนักต้มตุ๋นที่มีความสามารถในการสะกดจิตผู้หนึ่งบ่าวถูกเขาสะกดจิตหมายจะชิงทรัพย์แต่โชคดีที่หนิงอ๋องบังเอิญมาพบเข้าและช่วยเอาไว้ได้ทันเสียก่อน ดังนั้นบ่าวจึงได้พักอยู่ที่จวนหนิงอ๋องหนึ่งคืนพะยะค่ะสาเหตุที่เทียนชีตัดสินใจพูดไปเช่นนี้เพราะนางกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหนิงอ๋องกับฮ่องเต้นางเป็นคนมีคุณธรรมและเห็นแก่มิตรภาพอย่างยิ่งหนิงอ๋องทำเช่นนี้ก็เพื่อนางจะให้หนิงอ๋องถูกฮ่องเต้เพิกเฉยเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ไม่ได้เป็นอันขาด แต่เทียนชีไม่รู้ว่าคำพูดเช่นนี้จะกลายเป็นน้ำมันที่ราดลงบนกองเพลิงเดิมทีจี้เหิงก็สงสัยว่าเทียนชีกับจี้เจิ้งมีความสัมพันธ์ลับกันอยู่แล้วยิ่งตอนนี้เห็นเทียนชีกลับมาแต่ตัวหัวใจไม่กลับมาด้วยทั้งยังคิดจะปกป้องอาเจิ้งอีกภายในใจราวกับมีเพลิงลุกไหม้เกือบจะเรียกได้ว่าบ้าคลั่งทุรนทุรายเขาจ้องมองเทียนชีด้วยใบหน้าดำมืด เทียนชีสบตาเขาเพียงครู่เดียว ก็รีบก้มหน้าอย่างหวาดกลัว นางรู้สึกกลัวมากจนไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมา แต่ท่าทีเช่นนี้กลับทำให้จี้เหิงคิดว่านางร้อนตัวจนไม่กล้าสู้หน้า เขาจึงกัดฟัน กล่าวความเท็จมีโทษหนัก บ่าบ่าวไม่กล้าปิดบังฝ่าบาทหรอกพะยะค่ะ ดีมาก แม้แต่ชีวิตก็ไม่เสียดายแล้ว จี้เหิงโมโหมากกว่าเดิม โมโหจนแทบจะไม่มีสติสัมปชัญญะหลงเหลืออยู่แล้ว เขาดึงคอเสื้อเทียนชีจนเท้าของนางเกือบจะลอยขึ้นจากพื้น แล้วจ้องมองอย่างกินเลือดกินเนื้อ เค้นเสียงพูดว่า ล่อลวงเจิ้นสำเร็จแล้ว ก็ไปล่อลวงหนิงอ๋องต่อถึงที่ เป็นเพราะเจิ้นไม่สามารถเติมเต็มความต้องการให้เจ้าใช่หรือไม่ เจ้ามันแพทย์สยาไร้ยางอายจริงๆ แม้เทียนชีจะฟังไม่ค่อยเข้าใจในความหมายของฮ่องเต้ แต่คำด่าทอเช่นนี้ก็ดูน่าเกลียดยิ่งนัก หน้านางแดงก่ำด้วยความไม่พอใจ ฝ่าบาทตรัสเช่นนี้ได้อย่างไร ทำไม ในเมื่อเจ้ากล้าทำและยังจะกลัวว่าเจิ้นด่าว่าอีกหรือไร บอกไม่ได้ จี้เหิงก้มลงมาจุมพิษปิดปากเทียนชีเอาไว้ ไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายได้อธิบายเลยสักนิด เขาจุมพิษนางอย่างบ้าคลั่งไร้ความอ่อนโยน เรียกได้ว่าแทบจะกลืนริมฝีปากของนางเลยก็ว่าได้ บดขยี้ริมฝีปากของนางอย่างรุนแรง ดูไม่เหมือนกับการชุมพิษ แต่คล้ายกับการลงโทษเสียมากกว่า เทียนชีไม่เข้าใจความคิดของฮ่องเต้ พูดคุยกันอยู่ดีๆ เกิดถามว่านางแพทย์สยาไร้ยางอาย จากนั้นเขาก็ทำเรื่องไร้ยางอายเสียเอง เมื่อจี้เหิงเห็นเทียนชียืนนิ่ง ไม่โอนอ่อนตามเขา ก็ยิ่งโมโหมากกว่าเดิม หลับตาลง เจ้านี่ซื่อบื้อจริงๆ เทียนชีรีบหลับตาลงทันที จุมพิษเจิ้น เขากระซิบสั่งชิดริมฝีปากนางโดยน้ำเสียงแหบพร่า เทียนชีจึงต้องลืมตาขึ้น จากนั้นก็เริ่มเป็นฝ่ายชุมพิษเขาเบาๆ แต่จี้เหิงไม่พอใจเพียงเท่านี้ มือหนึ่งเปลี่ยนมาโอบเอวบางเอาไว้ อีกมือหนึ่งก็ตึงท้ายทอยของเทียนชี จุมพิษไปจุมพิษมา เทียนชีก็พลันรู้สึกว่าร่างกายเหมือนมีช่องว่างขนาดใหญ่เกินไป นางครางเสียงต่ำออกมาเบาๆ พร้อมกับตวัดมือขึ้นไปโอบรอบคอของจี้เหิงอย่างไม่รู้ตัว การกระทำของนางทำให้จี้เหิงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เขาถูกเทียนชีจุมพิษอย่างดูดดื่มจนร่างกายเกิดปฏิกิริยาแล้ว ตอนนี้เขาจึงโอบกอดนางเข้ามาแนบกับลำตัวเขา แล้วก็กระซิบด้วยน้ำเสียงแหบพร่า วันนี้ข้าต้องทำให้เจ้าพึงพอใจอย่างแน่นอน ดูสิว่าเจ้ายังกล้าคิดถึงบุรุษอื่นอีกหรือไม่ เขาจึงระดมจุมพิษเทียนชีอย่างหิวกระหาย ไล่จากริมฝีปากที่มุมปากขึ้นมาที่แก้ม จากนั้นก็อยู่ที่ใบหู ส่วนมือค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ ลูบไล้ร่างกายอันบอบบางอย่างเบามือ เทียนชีรู้สึกราวกับเป็นวิญญาณกำลังล่องลอย ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดทุกครั้งที่ถูกฮ่องเต้จุมพิษใบหู นางจะมีความรู้สึกเบาสบาย จนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เทียนชีหลับตาพริ้มอย่างมีความสุขโดยไม่รู้ตัวว่าอันตรายกำลังย่างกรายเข้ามา ทันใดนั้นก็พบว่าฮ่องเต้กำลังปลดสายคาดเอวของนาง นางตกใจจนตื่นจากภวังค์พร้อมกับรีบปัดมือฮ่องเต้ออกละลับละล่างพูดเสียงสั่นอย่า จี้เหิงผลักออกจากใบหูของเทียนชีแล้วกระซิบด้วยน้ำเสียงปนหัวเราะเจ้านี่นะยังจะแซงเล่นตัวไปอีกทำไม หรือว่าเจ้าชอบเล่นบทบาทเช่นนี้ เทียนชีไม่มีกระจิตกระใจจะสนใจเขาแล้วรีบผลักร่างเขาออกอย่างแรงพยายามดิ้นรนจะลุกขึ้นไหนเลยจี้เหิงจะยอมปล่อยเทียนชีเพิ่งหนีออกมาได้ก็ถูกเขาดึงตัวกลับไปอีกมือโอบเอวบางของเจ้าขันทีน้อยเอาไว้แน่นส่วนมืออีกข้างก็รวบมือทั้งสองข้างที่พยายามขัดขืนเอาไว้เขาโน้มตัวมาจากด้านหลังแล้วถูใบหน้าของตนเข้ากับใบหน้าลูบไข่ ที่แท้เจ้าก็ชอบถูกบีบบังคับหรอกหรือ ก็ได้ วันนี้จะทำให้เจ้าพึงพอใจอย่าฝ่าบาทไม่นะ เทียนชีร้อนรนจนแทบจะบ้าตายในหัวของนางเต็มไปด้วยความสับสนมือทั้งสองข้างถูกจับเอาไว้อย่างแน่นหนาขาทั้งสองข้างก็พยายามดิ้นรนขัดขืนนางตกใจจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นอยู่แล้วความรู้สึกหวาดกลัวสุดขีดกำลังวิ่งเข้าสู่กลางใจอย่างควบคุมไม่ได้มือที่อยู่บนเอวของนางยังคงเคลื่อนไหวราวกับงูตัวเย็นเฉียบที่กำลังเลื้อยไปมาเสียงหัวเราะเบาๆของเขาราวกับเป็นเสียงสายลมแปลกประหลาดที่พัดมาเขาบังคับถอดเสื้อตัวนอกของนางในขณะที่ริมฝีปากกระดมจมพิษลงน้ำหนักบนต้นคอของนางราวกับแมลงมีขนกำลังไต่ยัวเยี้ยเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเป็นอย่างยิ่งความทรงจำอันเลวร้ายวิ่งเข้าสู่สมองของเทียนชีฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเสียงหัวเราะที่น่าขยะแขยงมือสกปรกผิวหยาบกร้านเสียงร้องไห้อย่างเจ็บปวดดังระงมกองเพลิงสว่างจ้าเสียงคมดาบปะทะกันและโลหิตแดงฉานทันใดนั้นนางก็ปล่อยโฮออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เทียนชีร้องไห้อย่างหนักจนน่าตกใจจีเหิงรู้สึกมึนงงกับสถานการณ์ตรงหน้าจึงถามอย่างไม่แน่ใจ นี่เจ้าแซงร้องหรือว่าร้องจริงๆ เทียนชีไม่สนใจเขานางใช้แขนเสื้อเช็ดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มอีกมือหนึ่งก็รวบเสื้อผ้าเข้ามากุมไว้อย่างแน่นหนาจีเหิงเห็นเจ้าขันทีน้อยห่อตัวแล้วถอยห่างออกไปไหล่บอบบางสั่นเทาดูเหมือนว่ากำลังกลัวสุดขีดแม้ว่าเขาไม่เข้าใจแต่ก็รู้สึกสงสารนางยิ่งนักดังนั้นจึงจับไหล่ของเทียนชีเบาๆพูดปลอบอยู่ในน้ำเสียงอ่อนโยนเอาละไม่ต้องร้องแล้วไม่เป็นไรแล้ว แต่เทียนชีกลับไม่หยุดร้องนางร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างควบคุมไม่ได้นางก็อยากจะหยุดร้องแต่น้ำตากลับไม่ยอมหยุดไหลความกลัวความจำทนที่ถูกรังแกความเกลียดชังความเจ็บปวดทรมานที่ได้เผชิญถูกเก็บเอาไว้ในใจมาตลอดเจ็ดปีก็ปะทุออกมาราวกับแม่น้ำเหลืองที่เชี่ยวกรากต่อให้การสายน้ำก็ไม่อาจทำได้ทันทีได้แต่รอให้ไหลช้าๆลงเรื่อยๆจนสงบไปเอง จีเหิงมองเทียนทีที่ร้องไห้อย่างเจ็บปวดด้วยความสงสารยิ่งขันทีน้อยร้องไห้เสียใจเขาก็ยิ่งสงสารสงสารจนรู้สึกว่าเราก็มีเหล็กร้อนมานาบลงบนหัวใจ นอกจากสงสารจนปวดใจแล้ว เขาก็เริ่มรู้สึกผิดและโทษตนเอง เถียนชีร้องไห้ล้วนเป็นเพราะเขาเป็นคนทำ จีเหิงเศร้าใจอยู่ไม่น้อย เขาดึงร่างบอบบางของเทียนชีเข้ามากอดอย่างอ่อนโยนระมัดระวังราวกับว่าจะกลัวให้เทียนชีแตกสลายได้ ไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องแล้ว เจ้าร้องไห้เช่นนี้ทำให้ใจของเจิ้นจะสลายแล้วรู้หรือไม่ เมื่อเห็นเทียนชีไม่ได้ขัดขืนที่ถูกเขากอด จีเหิงก็ใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อยอ้อมกอดทางกว้างและอบอุ่น เทียนชีซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของเขา แนบหัวชิดแผ่นอกกว้าง จนได้ยินเสียงหัวใจเต้น ความรู้สึกสับสนวุ่นวายของนาง จึงค่อยๆสงบลง เมื่อมีคนที่พักพิง ก็ปลดปล่อยความอ่อนแอของตนเอง ความอัดอั้นตันใจ และความยากลำบากที่เคยเผชิญในอดีตพลันถูกปลดปล่อยออกมา แม้เทียนชีจะสงบจิตใจลงมาได้แล้ว แต่เมื่อนึกถึงเรื่องที่เคยถูกล่วงเกินในอดีต ก็ปล่อยโฮออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นางฝังหน้าลงไปในอ้อมอกของจี้เหิง หยดน้ำตาจึงไหลลงไปบนเสื้อของเขาจนเปียกชื้น จี้เหิงจึงได้แต่ลูบหลังเทียนชีพลางพูดปลอบอย่างนุ่มนวล ไม่ร้อง พวกเราไม่เล่นเช่นนี้แล้วดีหรือไม่ แม้ปากจะพูดเช่นนี้ แต่ใจกลับรู้สึกเสียดายยิ่งนัก เทียนชีก็รู้สึกผิดต่อจี้เหิงเช่นกัน ขอขออภัยฝ่าบาท ไม่เป็นไร ขอแค่เจ้าหยุดร้องไห้ก็พอแล้ว จี้เหิงยิ้มอย่างขมขื่น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเห็นคนร้องไห้เสียหน่อย บางคนร้องไห้จนแทบจะขาดใจตาย บางคนส่งเสียงโหยหวนยิ่งกว่านี้อีก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด เขาจึงทนเห็นเจ้าขันทีน้อยร้องไห้ไม่ได้ ช่างเป็นคู่รักคู่แค้นของเขาเสียจริง เสียงร้องไห้ของเทียนชีค่อยๆสงบลง เมื่อนึกได้ว่าตนร้องไห้ตีโพยตีพายใหญ่โต ก็พลันรู้สึกละอายใจขึ้นมาเล็กน้อย ทั้งยังรู้สึกหมดคำพูดกับตนเองอีกด้วย อันที่จริงเรื่องราวก็ผ่านมานานมากแล้ว นางสามารถเผชิญหน้าได้แล้ว แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ไม่สามารถลืมได้ วันนี้เจอกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันอย่างกระทันหัน ทำให้นางนึกถึงเรื่องนั้นขึ้นมา จนตกใจกลัวจนสติหลุดลอย เมื่อจีเหิงเห็นว่าอารมณ์ของเทียนชีสงบลงแล้ว ก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เจ้าไม่ชอบทำเช่นนี้หรือ เหตุใดถึงได้หวาดกลัวขนาดนั้น เทียนชีส่ายหน้า ฝ่าบาท ปีนั้น ตอนที่บ่าวอายุสิบเอ็ดปี เคยถูกคนล่วงเกิน พยายามถอดเสื้อบ่าว ดังนั้นเมื่อครู่จึง ยังไม่ทันที่เทียนชีจะพูดจบ สีหน้าของจี้เหิงก็พลันเปลี่ยนเป็นเหี้ยมโหด แววตาเย็นชาเต็มไปด้วยไอสังหาร บรรยากาศโดยรอบเย็นเยียบ เทียนชีสังเกตเห็นสีหน้า และท่าทางที่เปลี่ยนไปของเขา นางจึงหยุดพูดและเรียกด้วยความสงสัย ฝ่าบาท มันเป็นใคร จี้เหิงถามเสียงเย็น ฮะ ผู้ใดที่กล้าทำเรื่องเช่นนี้กับเจ้า เออเออพวกมันตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วจริงหรือ พวกมันถูกฝังเอาไว้ที่ไหน บ่าวก็ไม่รู้เหมือนกัน จีเหิงไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง คนเช่นนี้ควรจะต้องขุดกระดูกขึ้นมาบดให้ละเอียดจนกลายเป็นผุยผง เถียนชีได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับเงียบไปทันที จีเหิงถามขึ้นอีกครั้งอย่างลังเลใจ พวกมันนอกจากพยายามถอดเสื้อผ้าเจ้าแล้วยังได้ทำเรื่องอื่นกับเจ้าอีกหรือไม่ ไม่ได้ทำตอนที่พวกมันกำลังถอดเสื้อผ้าของบ่าว พวกมันก็กก็ตายแล้ว คืนนั้นมีคนตายมากมาย เถียนชีคิดในใจ จากนั้นก็ส่ายศีรษะพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้ง ท่าทางของนางดูโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จีเหิงรู้ว่าเถียนชีเสียใจ จึงไม่ถามเรื่องที่ทำให้เจ้าขันทีน้อยต้องนึกถึงอดีตอันขมขื่นอีก เขาลูบหลังเถียนชีเบาๆพลางเอ่ยปลอบ เอาละเอาละพวกเราไม่พูดเรื่องนี้กันแล้ว เถียนชีรีบเช็ดน้ำตา ขออภัยฝ่าบาทบ่บ่าวลืมตัวจนเสียมารยาทแล้ว จีเหิงรู้สึกพึงพอใจเล็กน้อย กับการที่เทียนชีลืมตัวจนเสียมารยาทกับเขา เวลาที่เจ้าขันทีน้อยอยู่ต่อหน้าผู้อื่นยังไม่มีทางเป็นเช่นนี้แน่นอน มีเพียงอยู่กับเขาเท่านั้น ที่เทียนชีจะปลดปล่อยความเจ็บปวดเสียใจ ที่ฝังลึกอยู่ภายในใจออกมาได้ แต่ผู้อื่นที่ว่านี้จะรวมถึงอาเจิ้งด้วยหรือไม่ จีเหิงคลำไปตามตัวก่อนจะหยิบเอาเครื่องรางป้องกันภัยที่ถูกขยำจนยับยุยี่ออกมา ขอยื่นให้เถียนชีดูพร้อมกับถาม จะอธิบายเจ้าสิ่งนี้มา ฝ่าบาทนี่เป็นเครื่องรางป้องกันภัยที่บ่าวถวายให้ไม่ใช่หรือพะยะค่ะ หากไม่ทรงโปรดก็โยนทิ้งไปเถิดจำเป็นต้องขยำยับยุยี่ขนาดนี้และเอามาให้นางดูด้วยหรือ อันที่เจ้าให้เจินเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี อันนี้เป็นของหนิงอ๋องเจ้าได้มอบให้เขาหรือไม่อ๋อใช่พะยะค่ะ เถียนชีพยักหน้า จีเหิงหลีตามองเถียนชีอย่างมาดร้าย เถียนชีเห็นดังนั้นก็รีบอธิบายทันที บ่าวซื้อมาทั้งหมดหกอัน ที่อารามจึงแถมให้อีกหนึ่งอัน หากจะเอาไว้เองก็ไม่มีที่เก็บ เช่นนั้นไม่สู้ให้คนอื่นไป พอดีวันนั้นบ่าวได้พบกับหนิงอ๋อง จึงได้ให้เขาไป จีเหิงได้ยินเช่นนั้นก็พลันเกิดความรู้สึกมากมายขึ้นในใจ เขายินดีที่เครื่องรางป้องกันภัยที่อาเจิงได้ไป คือของแถมจากที่เถียนชีซื้อเครื่องรางมาหกอัน แต่ที่น่าโมโหก็คือเจ้าขันทีน้อย ซื้อเครื่องรางมาทีเดียวต้องหกอัน ไม่ได้ซื้อให้เพียงแค่เขากับถูอี้เท่านั้น เขากัดหูเถียนชีเป็นหนึ่งทีด้วยความไม่พอใจ เช่นนั้น เครื่องรางหกอันนี้เจ้าคิดให้ใครเป็นอันดับแรก ครั้งนี้เถียนชีรีบตอบทันที แน่นอนว่าต้องเป็นฝ่าบาท คนอื่นบ่าวล้วนจ่ายเงินซื้อมา แต่เครื่องรางที่ถวายให้ฝ่าบาทบ่าวต้องไปก้มหัวคำนับสองร้อยครั้ง ถึงจะบูชามาได้ จีเหิงได้ฟังเช่นนั้นก็พอใจเป็นอย่างยิ่ง เขาหัวเราะเบาๆ ถือว่าเจ้ายังมีจิตใจที่ดีอยู่บ้าง เถียนชีเพิ่งสังเกตเห็นผ้าพันแผลที่มือของจี้เหิง จึงถามขึ้นว่า ฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บหรือพะยะค่ะ ใช่ เป็นเพราะเจ้านั่นแหละ จี้เหิงแกะผ้าพันแผลออก แล้วยื่นมือที่แผลยังไม่หายดีให้เถียนชีดู ต้องเรียกร้องความสงสารเสียหน่อย เถียนชีเห็นแผลบนฝ่ามือของจี้เหิง ก็รู้สึกสงสารเขายิ่งนัก นางจับมือของจี้เหิงพร้อมกับขมวดคิ้ว เมื่อครู่นางเพิ่งร้องไห้ไปอย่างหนัก ดวงตาจึงยังแสบอยู่มาก และตอนนี้ได้เห็นแผลที่มีเลือดซึมออกมาอีก นางก็ทนไม่ได้ ร้องไห้ออกมาอีกรอบ จนแทบจะมองอะไรไม่เห็น น้ำตาของนางไหลรินผ่านแก้ม ค่อยๆหยดลงบนแผลของจี้เหิงทีละหยด จี้เหิง น้ำตามีรสเค็มเหมือนน้ำเกลือ เมื่อไหลเข้าไปในแผล จี้เหิงก็เริ่มรู้สึกว่ารสชาตินี้มันช่างน่ายินดีจริงๆ แม้ว่าจี้เหิงจะรู้สึกแสบแผลเพียงใด แต่เขาก็ไม่ได้ดึงมือกลับ แต่มือที่เจ็บจนสั่นเล็กน้อย เถียนชีจับมือของเขาขึ้นมา นางหลับตาแล้วก้มหน้าลงไปจุมพิตเบาๆ บนแผลของเขาอย่างระมัดระวัง จี้เหิงรู้เพียงว่าตอนนี้บาดแผลเจ็บปวดแสนสาหัส แต่หัวใจกลับอบอุ่นและหอมหวานเจียนตาย เขามองขนตาของเทียนชีที่ขยับไหวน้อยๆ แล้วกับปลายยอดหญ้าที่มีหยาดน้ำค้างเกาะอยู่ ในใจก็คิดว่าหัวใจของเขาได้ตกอยู่ในกำมือของเจ้าขันทีน้อยผู้นี้เสียแล้ว จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ